สวัสดีค่ะ
ใส่แต่เสื้อตัว
โทร
มาค่ะกินข้าวบ่เป็นหยัง
เก่าเขาสิว่าล่ะ
โทรโทร
มีเสื้อตัวเก่าบ่
ข้าวเหนียวค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ห้า
อันนี้ต้มหัวปลาเมื่อวานนี่ป่นค่ะป่นป่น
เก้าสี่ ห้า
ป่นปลาค่ะแซ่บๆแซ่บๆมาเด้อค่ะเด้อ ผักก็มีส้มผักค่ะ นี่แหละผักกินกำลังสิกินคือผักเม็ก
ศูนย์แปดห้า
ผักนางเอกค่ะนี่ค่ะมา แซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องมา ยายแหน๋วคนสวยค่ะ
แปดห้า แปดเจ็ด
เบิ่งซิม
อิหยัง
เก้า
ส้มผักก่อนเนาะ
ว่าเป็นพระนางเอก
ซิมส้มผักมันก่อนเนาะ
อะไรเป็นพระนางเอก
แปดเจ็ดเก้า แปดเจ็ดเก้า
นี่แหละ
นางเอกสำหรับฉันฉันชอบไง
เจ็ดเจ็ดแปดห้าแปดเจ็ดเก้า
อืม
เจ็ดเจ็ด แปดห้า ศูนย์แปดห้าแปดเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดแปดห้าศูนย์แปดห้าแปดเจ็ด
ป่นปลาค่อ
เจ็ดแปดห้าเลขบัตร
อร่อยค่ะ แซ่บหลายค่ะมา
เลขบัตร บ๊ายบาย
ยุบ
โทษโทษโทษ หนึ่งสามสี่เก้าเก้า หนึ่ง สามสี่ เก้าเก้า
หน้าพักเมฆออกค่ะ
ศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งหก ศูนย์หนึ่ง
เออ
แปดหนึ่งหก
เขาสิว่าใบหวยเด้อถ่ายคลิปเนาะ
หนึ่งเจ็ดเก้า
ใบหวยว่าเออ
เลขบัตรประชาชนค่ะ
อืม นี่เพื่อนเอาสมอทำงานไปนำค่ะอยู่ข้างๆอยู่ค่ะ
สองทำบัตรทองค่ะ
อ้าว แซ่บหลาย ส้มผัก ส้มผักกะหล่ำปีกับหัวหอมกับต้นหอมใส่กันแซ่บแซ่บ
เด็กหญิงชมนาถกำลังผุยทีละ เด็กหญิง ชมนาถ
ได้กินไหม
ที่หก
อืมอิ่มอิ่มมาแตวัด
อืม
ออมกบอยู่วัด
อืมอืมมาแล้ว
ศูนย์หกสอง
เออยายขาวผ่านน่ะบ่ สิซื้อผักชีนำเลาไป ใส่อ่อม
ศูนย์สามหนึ่ง
ยายขาว
สี่สองหกสอง
อืม คิดว่า
สี่สองหกสอง
แม่นบ่
ชมนาถ
บ่แม่นบ่
บัตรประชาชน
สิได้บ่ให้บัตรอยู่บ่มีผักชีจักโต
บ่
ผักชีเขียวผักชีหวาน
อ๋อ ชื่อสิวบ่
ไปใส่อ่อม เอาตักอ่อมกบมาตะวัด
มาเลี้ยงยาง
แปดสาม แปดสาม เก้าสองเจ็ด เก้าสามเจ็ด
อืม กินกับป่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สมัยอยู่หน้าโคกบ่มีผักเท่าเมฆนี่แหล้ว
ส
แต่กี้บ่เคยซุปกินเนาะ
อืม
พ่อแม่บ่พาเฮ็ดเอามาเฮ็ดของเลย
นายวสันต์เหล็กกล้า
เบิดเดือนก็ซุปแต่ผักม่วง
วสันต์
อืม
โทร
ลูกไอ้แดงก็ซะมาแต่พ่อใหญ่คือพ่อใหญ่กิมมี่
ทองตำบลผสมพรเพื่อ
อืม
ลูกไอ้แดงว่าซะคือพ่อใหญ่กิมมี่
เทพสถาน
อืม
ทางบัตรทอง โทร
หมอลำคองหมอลำคอง
แซ่บหลาย
ศูนย์แปดศูนย์
ทำ
ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์แปดสี่หก เลขบัตร สามสามสี่หนึ่ง ศูนย์ศูนย์สองสี่แปด
อืมข้าวแถว
ศูนย์สามหนึ่ง
อือหือ
ศูนย์สามหนึ่ง
แข้วบ่ดีคือหยำพรวดพรวด
อืม เหรอ
สี่
อืม
นายศักดิ์ศรีไหว้พรหม
หมู่เก้า กับหมู่แปด อยู่เวง
โอเคค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เอฟ ซี